สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอา
นี่เรามากินนี่กันครับ
ไอ้ตัวนี้ถ้าไม่กินเอาให้พ่อนะ
มันคืออะไร
เอามาให้พ่อลูก
ฮะ มันกินได้
เอามาให้พ่อนะถ้ากินไม่ได้
แต่มันกินได้
มันไก่ปิ้งนิดหน่อย ค่อยๆเคี้ยวลูก กินเยอะๆเลยจะได้แบบมีเรี่ยวแรง ของพ่อมีตำพริกนะ
จะมาจากไหนอ่ะ
มันเผ็ดแรงมากเลยนะครับถ้าพี่โม มีน้อยกินมีน้อยจะเผ็ดมากเลยนะ แล้วควันมันจะออกหูเลยปูนๆเลยนะ
ไม่หรอกมันกินได้
ยังมีผักด้วย
เขานัด2 โมงเหรอเขาบอก เขาว่า2 โมงเด้
ทุกคนได้อะไรกินกันครับผม
เม้นบอกด้วยครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับผม
นี่พ่อแม่มันได้สองสามหรอ ไปแต่ของมันวางอยู่เรียนอยู่เขา
ว่า Chid Hario เราเป็นตัวจริงเหรอ
อ่ะ กินเยอะๆเลยครับ
อ่ะสมมติถ้าเป็นตัวปลอมมาแอบทำคลิปอะ
ไม่มีหรอกลูกใครจะมาทำคลิปตัวปลอม เราไม่ได้ดังขนาดนั้น
คันไปใช้ของคนยังหามันหลายบ่ได้มาง่ายเลย
อ๋อ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก กินข้าวเลย เอาไก่เพิ่มไหมล่ะ เอาไก่เพิ่มไหมพ่อเจ้าฮะ อร่อยมากทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับผมไปแล้วครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราเหมือนเช่นเคย กับช่องทางนี้แหละ Chid Hario ลากันไปก่อนครับผม ไปแล้ว
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย